สวัสดีครับกับพวกกุ๊กขี้เมาผมนี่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 เฮ้ยให้ดูแป๊บเดียว ดูดิดูสีสันนะผมบอกแล้วปรุงแค่นี้แหละ โอ้ยดูดิ ชื่นใจจริงๆวันนี้ แปลกหน้าแปลกที่แปลกตามอไซค์ไม่มีนะ <laughs> วันนี้ก็มาอยู่ที่บ้านเฮียกิจนะครับจำได้ไหมคลิปก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวขึ้นให้ดูเลยโฆษณาอีกทีหนึ่ง <laughs> แล้วก็คลิปข้าวผัดปูไข่ขยี้นะวันนี้ก็ มาเยี่ยมนะครับจะมาไลฟ์เตรียมไลฟ์เออแต่ว่าถ้าเกิดคลิปนี้ออกไปแสดงว่าไลฟ์จบไปนานแล้วนะครับ <laughs> ก็วันนี้มาทำง่ายๆเลยครับวันนี้กับแก้มมาบ้านเพื่อนอย่าไปวุ่นวายเยอะครับนี่ครับเสือร้องไห้แต่สูตรนี้นะผมบอกเลยว่าไม่เหมือนสูตรที่เคยให้ไปไอ้สูตรนั้นคือสูตรขายทำเร็วทำไวทำซอสไว้สูตรนี้คือบ้านๆแต่อร่อยมากมาดูเลย วัตถุดิบสำคัญคืออะไรรู้ไหม บ้านเกินว่ะ <laughs> นี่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 เฮ้ยให้ดูแป๊บเดียว ถ้าเกิดอยากให้ดูนานๆก็จ้างดิ รส <laughs> ดีเนื้อนะครับหายากนะแต่ว่าคุณอยากได้คุณก็ไป search Shopee Lazada ดูนะอร่อยมากกินทำเป็นเนื้อย่างอร่อยมากเนี่ยคุณใส่รสดีเนื้อเป็นนิดนึง นี่นะก็ไม่นิดแล้วแหละ <laughs> อย่างนี้คือตัวเนี้ย ผมอะไปเจอมานะครับแถวตลาดผมอะแล้วลองมาหมักเนื้อย่างดูอร่อยมากเลย วัตถุดิบก็น้อยไปเลยนะครับเพราะมีรสชาติอยู่ในตัวแล้วเติมฝาเขียวนิดนึง นะครับ เนี่ย แค่นี้แหละ นะครับชูรสไม่ต้องใส่แล้วนะแต่ว่าสไตล์ผมผมขอใส่อีกนิดนึง <laughs> เดี๋ยวไม่นัวนี่ครับปุ๊บเข้าไปโอ้ยแน่นอนจริงนะครับน้ำมันนิดนึงนะครับ แค่นี้เลยผมบอกเลยว่าสูตรนี้คุณลองไปทำนะ เอาเป็นว่า หมดเป็นกลมเฮ้ย <laughs> นี่อันนี้พริกป่นข้าวคั่วนะโอ้โหดูดิเก็บไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย ใส่ <laughs> ไปนิดนึงนะครับอร่อยมาก ใส่ไปเลยนะครับ แต่สูตรนี้ผมแนะนำว่าต้องเตาถ่านเท่านั้นนะถ้าคุณเอาไปย่างเป็นเตาแพนหรือว่าเป็นแพนไฟอย่างเงี้ยข้าวคั่วจะไหม้หมดเลยนะนะครับนี่ก็ขยำหน่อย ตัวนี้ก็เป็นเสือนะเป็นท็อปเสือหัวเสือเขาเรียก อันนี้เนื้อหนาหน่อยผมก็ใส่เยอะหน่อยนะถ้าคุณเนื้อบางๆคุณก็ใส่รสดีน้อยหน่อยไม่งั้นเค็มไตห่าเลย <laughs> นี่ครับง่ายๆนี้แหละ หมักทิ้งไว้เลยนะครับสักประมาณสองสามวันเดี๋ยวค่อยมาใหม่นะกิจเจอกันเพื่อน ถ้าเกิด ถ้าเกิดอยากให้เข้าเนื้อหมักสองสามวันนี่ผมไม่ไหวละ ผมก็กึ่มๆแล้วผมก็ซัดเลยถ้างั้นไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับนี่เตาถ่าน ไปย่างเลยดู ดูดิ ไม่มีเสียงฉ่าที่อะไรทั้งนั้นนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับค่อยๆย่างไปเตาถ่านก็ค่อยๆสุกนะครับ น่ากินมากดูดิ บางคนบอกเฮ้ยวัตถุดิบแค่นี้เองเหรอกุ๊กผมเชื่อผมเดี๋ยวคุณลองดูตอนกิน ไตสั่นหมดอ่ะผมบอกเลย <laughs> นะครับ
เอาไปล้างก่อนเดี๋ยวกลับไปกินที่ผ่าน
โอเคโอเค อ่ะเดี๋ยวมาเราดูตอนพริกนะครับไป <laughs> ลืมพูดช่วยเมนูนะครับ <laughs> เมนูก็คือเสือคลุกฝุ่นอ้าวซ้ำนะครับเอาเป็นอะไรดีล่ะทั้งนั้นอะ เสือตลบฝุ่นแล้วกัน <laughs> ไม่แค่นี้โอเค <laughs> ชิบหายแล้วครับบ้านเพื่อนไฟไหม้แล้วครับ <laughs> มาครับมาดูดู ดูดิมันน่ากินแค่ไหนนะครับ ดูดิ ดูสีสันนะผมบอกแล้วปรุงแค่นี้แหละ โอ้โหดูดิดูดิซูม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  โทรศัพท์กูพังแน่นอนนะครับ <laughs> ตอนแรกจะย่างในบ้าน เกือบชิบหายแล้ว <laughs> เกือบไม่มีอีกแล้วบ้านกิจ โอ้โหดูดิ น่ากินมากถามว่าไฟแรงไปไหมคือเวลาไอเนื้อที่มีมันเวลาย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับคือมันเหมือนว่ามันไปไล่เขาเรียกนะไฟมันไขมันมันล่อไฟอ่ะไขมันตกปุ๊บมันพุ่งขึ้นเหมือนน้ำมันใส่เข้าไปนะ อย่าย่างในบ้านนะเมื่อกี้ผมเกือบแล้ว <laughs> เพราะว่าไม่ใช่ไม่ใช่บ้านผมผมก็ทำอะไรมั่วซั่วไปหมดอะ <laughs> นี่ครับดูดูดูหูยเก็บฟุตเลย เก็บฟุตเลยเก็บฟุตเลย ตายแล้ว แหมความสวยงามนี้นะครับมันคือมะเร็งชัดๆเลย <laughs> โอเคครับดูตอนสุกเลยดีกว่าดูครับดูดิ ดำหน่อยนะครับ <laughs> ดูดิ น่ากินมาก นี่แหละครับผมบอกเลยสุดยอดกับแกล้มนะครับเดี๋ยวไปทำน้ำจิ้มกันมาครับดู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  น่ากินแค่ไหนนะครับของเราจะเป็นแบบไม่สุกมากนะ กินแบบเกือบดิบอะผมบอกเลย โอ้โหดูดิ สีสวยมากโอ้โห ตายแล้ว นี่หน่ะไม่ค่อยตั้งใจนะเนี่ย เวอร์อีกแล้วเฮียเก่งจริงๆมึงอะ <laughs> มาครับมาดู โอ้โหดูดิพอดีเป๊ะเลยอะ ทำได้ไงวะงงวะ <laughs> ดูดิดูดิสวยไหม หอมข้าวคั่วหอมพริกมากนะครับตอนนี้ติดอย่างเดียวอะ จะเค็มรั่วเมื่อกี้ เมื่อกี้กระดกไป <laughs> กระดกไอ้รสดีไปเยอะไปหน่อยนะครับมาจัดจานดีกว่าโอ้โหดูดิเป็นไงโอ้โหนี่แต่งจาน เมื่อก่อนแดกบนเขียงนี่แหละ <laughs> นี่จริงๆก็บนเขียงก็น่ากินนะนี่แต่งจานสวยหน่อยนะเป็นไง สวยงามนะ
เมนูชื่ออะไรนะ
เมนูชื่ออะไรวะเสือตลบฝุ่นว้าเป็นไงใช่ป่าวะเมื่อกี้กูพูดเสือตลบฝุ่นวะตอนแรกสุดอะ <laughs> เฮียพูดเองไม่แน่ใจเลย <laughs> คือความจริงมันก็เหมือนเผือกฝุ่นแหละแต่ว่ามีเมนูเสือฝุ่นแล้วไงอ่ะชิมเลยดีกว่าคุณดูสีเนื้อดิความละเรื่องของมันอะ ดูดิสุดยอดอะน่ากินมาก ซ่อมจิ้มไม่เข้านะชัดเลยนะเนี่ยดูท่าแล้ว นี่ครับจิ้มน้ำจิ้มไป ไปครับ ต้องหั่นบางกว่านี้นิดนึง <laughs> ตัวเนื้อเนี่ยนะเหนียวนิดนึงครับเพราะเป็นเสือไง มันแตกในปากเลย รสชาติออกเค็มๆปลาแรมปลาแรมนะครับ น้ำจิ้มเปรี้ยวมาก <laughs> ทำเองด้วย อร่อยมากคุณลองไปทำนะสูตรเนี้ยสุดยอดเลย แต่คุณก็ถ้าเนื้อถ้าเนื้อเสือก็หั่นอันนี้หั่นแต่งจานไงหั่นซะหนาเลย <laughs> หั่นบางๆกินอร่อยแน่นอนนะครับ ลองไปทำดู นี่ชิมให้ดูอีกอันนึงนี่อันนี้มันเยอะเลย ดูครับไป สุดยอดกับแก้มบอกเลยไปครับ พุ่งพล่านมาก โอ้ยทำอะไรก็อร่อยเว้ยเฮ้ยโทษทีนะครับหยอกหยอก มาเลยครับวันนี้มาบ้านเพื่อนแก้วสวยๆนะครับ แต่เหมือนจะหนากว่าแก้วชื่อนี่แก้วกูปะ ใช่ <laughs> ไปครับอย่าแผ่วอย่าแผ่ว ชื่นใจจริงๆงั้นฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับเจอคลิปหน้าครับ